สวัสดีครับผม พบกับอีสานสายชิวนะครับมื้อนี้ ย่างเนื้อครับ สุดยอดเลยครับติดมันเสือฮ้องไห้ อ่า แล้วก็ที่มีนี่ครับกบ กบเปาะ <laughs> ยัดใส่เลยครับเด้อ เบิ่งว่านี่เป็นยังไงนี่อุ่นนะครับ แซ่บแซ่บเด้อซื้อน้ำเพิ่น กบยัดเครื่องสมุนไพร นะครับ ครับหลังฝนตกอยู่กระท่อมครับผม นี่ กระท่อมห้องแก้วเรียบร้อยครับ มากินน้ำกันนะครับเด้อเดี๋ยวย่างสุกก่อน รอครับรอ แมงเม่าออกครับ ฝนตกเสาแมงเม่าออก ท่านในหลายแต่ว่าอยู่ใน ร้านนะครับคุณ สนซานสนซานเนาะบนหลายเป็นเลยวะ แมงเม่าใหญ่เด้อครับนี่ แมงเม่าใหญ่นี่กินได้เด้ ต้องเอาซ้ำน้ำมาใส่ โอ้ตัวบังใหญ่วะ เลี้ยง เอาน้ำมาห้องลูกขวกินห่อ ขวแมงเม่าเนาะเนาะแซ่บผู้อย่างตัว
แมงเม่าน้ำปลาหรือน้ำปลา
โอ้ยคือกันนั่นล่ะ
ของเรามันกินได้หรือ
กินได้แล้วเนาะ
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
หือขวกินไปแซ่บพี่ไต
คือเล่นเบรกแตกเมื่อนั้นบ่
อืมแมงเม่าเขากินไต่ไฟกิน ไต่ไฟไว้กินน้ำบานเอาซ้ำใส่ตัว ซ้ำใส่น้ำวางไว้หลอดไฟก็ตกลง ขวกินก็ยังไม่กินนู้นนี่ล่ะ
เดี๋ยวแม่งกินนุ้นเบรกแตก
มันก็มันๆแซ่บตัว
ของที่สลา
บรรยากาศหลังฝนตกครับ ช่วงหนาวๆนะ มาแล้งนะครับ ย่างเนื้อกินกันนะครับผม ได้การแล้ว ครับ กบยัดใส่ กินไหมลูกชิมไหม
คืออย่างกู
อ๋อกบนี่เด้มาโตมาขายนะเด้ อย่าห่อนอยู่
จักบาท
กล่องละร้อยมันจากตัว
ห้าตัว
บ่แม่นกินไปแล้วตอนเที่ยงน่ะ
ก็ตอนเที่ยงลิ้นไปเห็นเพราะว่าลิ้นไปกินเบียร์
เจ็ดแปดตัวมันได้หรอ ครับ
ตอนเที่ยงลิ้นกินก๋วยเตี๋ยว
จะมีสมุนไพรอยู่ข้างในนี่ ผักรวมเนาะหอม ยัดใส่มันแล้วก็ทอดด้วยอย่าง อืม ขา เอาเลย อืม แก้วเนื้อจัง
เอาแจเจ้าบ่ใส่เพียกับเพียจะกวนดีกันบ่ใส่เขาบ่เห็นมันแล่นอยู่ที่ดากเจ้า
เอามัน ตกซ้ำนั่นละ บ่ลิ้นๆเนาะ มันตกแล้วมันก็เลยลิ้นน้ำข้นเนาะ ครับบ่ลูก ที่มีแม่ใส่มันเนาะ
หอมสมุนไพร
บ่ที่ยัดใส่นี่แหมเครื่องมันสินัวๆจ้ะ เอาหาอย่างเนี่ยครับ อืมดีอ่ะ ได้บ่ล่ะ
เอาใครจะสมบัติกินนะ
ไอ้แก้ว ขมบ่ลิง
เอาคม
ขมย่างเด้าเลยบ่
อร่อยอร่อยดิ
ได้การ
คมคือตายายกิน
อืมระยะเราบ่กินขม อืมครับกบสมุนไพร อืม หอม เครื่องข้างในมัน เนาะจำแก้วบัดนี้
เอาก็มาแซ่บแล้วเขา
เข้ากันบ่ ขมบ่ หือ โอ้ขมอยู่บ่ใส่อีกบ่ล่ะ
ใส่หลายมันขมแห้ง มันติขมอย่าหันไปกินกับขมก็บ่ขมจ้ะ กินกับเนื้อจ้ะ
ได้ได้ที่แล้วครับ มือย่างเราไม่หน่อย หมักเองย่างเอง กินเอง ข้าเคียงเลย
บ่เห็นเธอลง เธอได้ ลง
การนะครับ
มันจะสุกหรือเปล่า
อืมมาเมลูกมาเด้อครับเด้อแฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ก็กินน้ำกันครับทุกผู้ทุกคนแซ่บๆโอ้หอนหอนหอนวะ สองตอนไปเลยลูก อ๋อนี่
ยั่วๆจ้า
แซ่บบ่ อืม
เป็นจังได
แซ่บบ่กินไหม มันเลย
เหนียวปะ
บ่
เหนียวปะ
แล้ว
กำลังพอดี
ผักหลายๆ
กระดาษทิชชู่ไหมพ่อกระดาษทิชชู่ไหม
มาเด้อกับเด้อข้าวแลงนำกันครับ ย่างเนื้อมื้อนี้
เมนูสุดพิสดารสขีดแตก <laughs> นี่จะดังกันเลยนะ เฮ้ยกินเจ้ามันบ่แสบเลย อันเดียวน้ำซุป
ไปว่ากิน
มากัน
เป็นที่เสียงเสียงห้องวะ ไม่ ฮะ นี่มันจะเป็นช่วง นี่ครับมันมันน่ะ มันติดในเนื้อมันเนาะ เออเสียงฮ้องให้มันต้องมีติดมัน
ไม่ได้ลูก โอ้
หางเคียมันแข็งแข็งโพดนะ
ฮ้อนพ่อของก็ซ้อยมันหันเนาะ
ไข่กันแท่น้าเลยครับหย่ำบ่เข้าบ่ได้หางเคีย อืม ยำได้ปะ ฮะ
ยำได้ก็คืนเลย
อื่นเลย อืม
ไม่ได้เจ๊เขากูแล้ว
<laughs>
แก้วสองแบบ อันนี้แบบสม
แบบหวาน
แก้วสมหวาน เอิ้นแฟนคลับในโลกคิด
มากินข้าวครับผม
โอ้เบื่อนเพิ่นอยู่โรงเรียนนี่หว่าวันเสาร์
คนชิว
วันชิวๆเบื่อนสายชิวฝอร้าน มันหยุดเพิ่นน่ะ ยังเหลือได้ครับเนี่ย
เนื้อเลือดเนื้อมาขาย อืม
ทางฝนตกคิดอยากครับมันช่วงหนาวๆก็เลยหาแนวยาก มันมากินน้ำกันครับผม <coughs> หืมบ่ขมปานใดวะใส่อีกบ่หึ
ของปลอม
ของปลอมเด้ งั้นอยู่ของแท้ต้องขาวไม่แม่นบ่ โจกเอาในท้องเลยบ่ของแท้
ปลาไส้สดสด
นี่ก็ได้การด้วยกันครับเนี่ย กบเปาะ ลอกหนังยัดใส่ทอดปิ้งโอ้คัก ย่างเนื้อ
เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่นั่น
<laughs> ยัง
กบ
มันแม่นกบบ่ กินข้าวที่นั่น
อึ้งอย่างอึ้งอย่าง
แม่น
อึ้งอย่างมันไข่มันอยู่ข้างในมันหลายบ่
อืมมันมีแบบอื่นอย่างไม่ใช่
อืมมันได้แล้วเหรอแม่
พอแล้ว
อืมก็แล้วนี่ ใส่เลยใส่เลย มันได้ครับเด้อน้องจัง ตุปู่สุคนครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนครับ สั่นๆเนาะยามมื้อแลงกินข้าวกินน้ำคือ
ยังลูก
เดี๋ยว
ไปหรอ
วันอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ว่าลมอาทิตย์ สงบลงครับอาทิตย์ได้ไปออกทริปตกหมึกนะครับเดี๋ยวรอติดตามด้วยครับเด้อทั้งช่องให้กำลังใจเลยนะครับเด้อ วันอาทิตย์เนี่ยวันหยุดจังที่ได้ออก ออกทริปตกหมึกนะครับเนาะ ก็ต้องเบิ่งลมอีกเช่นนึงครับสมมติว่าสูมมันเข้า ออกเรือนี่มันก็ยากนะบางทีแล้วครับตกหมึกเขาบ่ค่อยได้ดอก แต่ลมมันนิ่งมันอย่างมันจังที่ออกได้ครับผม ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับเด้อกับช่องอีสานสายชิว อ่ะบ๊ายบายกันลูก ครับคลิปนี้ไว้สำเนียงครับสวัสดีครับ
เพื่อซุ่มสองให้แม่นะ